สวัสดีค่ะอุ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ วันนี้อ้อนกับไข่อยู่กับช่วงอร่อยตามตรอก
บอกเลยว่าจึ้ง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 
จึ้ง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 อ่ะจึ้งจริงพร้อมกันแล้วทีนี้นะคะ
ถูกต้อง
วีคนี้ค่ะบอกเลยว่าเรายังอยู่กันที่ Food Villa ราชพฤกษ์นะคะ ยังมีอีกหลายร้านมากๆให้ไปตามกันค่ะ
เริ่มจากร้านแรกนะคะ เป็นร้านอาหารใต้
อ่า
บอกเลยว่าแซ่บแน่นอนส่วนร้านต่อมานะคะ
feel ข้าวแกง
เป็นซาลาเปาอบกรอบ มีหลากหลายไส้ด้วย แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวแคะปิดท้ายด้วยกล้วยทอดที่แบบว่าดังมากๆ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ต้องซื้อกลับไปฝากตลอด
รอไม่ไหวแล้วอ่ะเพราะว่าหิวมากเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าร้านแรกจะเป็นยังไงค่ะ
Let's go
เธอทางนี้ค่ะ
เอ้า
ฉันน่ะก็คิดแล้วว่ามันต้องอยู่ซอยนี้แน่เลย
ขวาขวาทีมงานบอกขวาขวา
จะบ้า
ทุกคนอุตส่าห์เชื่อใจให้ฉันนำอุ้ยคนเยอะมากแบบ
ตอนนี้นะมองจากสายตาก็คือเห็นว่าน่าจะมีประมาณยี่สิบกว่าอย่างเกินด้วย
ฉันว่าเกิน
เกินยี่สิบ
เราเดาไหม
อ่ะฉันว่าสามสิบ
ฉันให้สี่สิบเลย พี่หนูคะร้านเราเป็นเรียกว่าเป็นร้านอาหารแบบว่าข้าวแกงใต้แบบนี้ถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
จากจังหวัดอะไรคะ
นครศรีธรรมราชค่ะ
นครศรีธรรมราชเมนูที่ร้านเนี่ยมีทั้งหมดกี่เมนูคะ
ประมาณ ห้าสิบ ค่ะ
อุ้ยเราทายไม่ถูกเลย
อ้อนคิดว่าสามสิบไข่คิดว่าสี่สิบห้าสิบเมนูคุณผู้ชมมีเมนูไหนที่เป็นเมนูแบบ signature ที่แบบ
ห้าสิบ เด่นเด่น
ค่ะ
หลายๆคนต้องมาสั่งร้านเรา
ค่ะคือแกงเนื้อจะเด็ดมาก
แกงเนื้อ
ค่ะแกงคั่วเนื้อค่ะ
ค่ะ
ค่ะแกงส้ม
แกง แกงเหลืองใต้ ค่ะ
ชอบกินด้วย
เออไข่ของโปรดไข่เลยแกง
ค่ะ
ถูก
ค่ะ
เหลือง
ต้อง
แล้วก็จะมีเป็นปลาทูต้มเค็ม
อู้
ค่ะ
พูดขนาดนี้แล้วอยากจะขอลองเมนูที่พี่หนูแนะนำมา
ค่ะได้ค่ะ
อืม
ขออนุญาตไปลองหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อุ้ยหอมอ่ะ
เออดูน่าจะอร่อยอ่ะ
เธออันนี้หอมมาก
กับน้ำพริกกะปิค่ะ
อันนี้คือน้ำจิ้มอะไรเหรอคะ
น้ำพริกกะป
อ๋อน้ำพริกกะปิ
ิ
นี่มากันแล้วนะคะสำหรับเมนูที่เขาบอกว่าขายดีมากๆมาเริ่ม
นี่เราต้องแบบเป็นสาย healthy นะคะรักสุขภาพ กินข้าวไรซ์เบอร์รี่
เอาปลาก่อนมะหรือว่าเธออยากเอาไข่เลยเธอเริ่มเลยเธอเริ่มเลย
โอเค นี่คุณผู้ชมอยากให้ดูแล้วดูปลากระพงเขาอุ้ยตัวเบลอ
ชิ้นใหญ่มาก
นี่ชิ้นใหญ่มากนะคะ ว้าวคือจริงๆอ่ะเราจะซื้อแล้วก็ให้เขาตักแล้วก็ทานเลยถูกต้อง
ก็ได้หรือว่าจะสั่งกลับบ้านก็ได้นะคะ
ที่ที่ เอาไหม
น่าสนใจอยากลอง
อุ้ยน่ากินมากเนื้อปลา
เนื้อปลาแบบว่าสีขาวนวลสวยมากขอบคุณค่ะ
อ่าสั่งแบบข้าวราดแกงเขาก็จะราดบนข้าวมาให้หรือว่าเราสั่งเป็นแบบกับข้าวแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
อืม ขอลองเนื้อปลาก่อนเลยนะคะ
อุ้ยน่ากินมากเอาเลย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  เป็นไงแกงเหลือง
เนื้อเนื้อปลาต้องกิน
แซ่บ
ดีมาก ปลาเขาไม่คาวเลยอะ
อืม
แล้วความแบบจัดจ้านของตัวแกงเหลืองเขานะแทรกซึมเข้าไปในเนื้อปลา
อืม อืมแซ่บเลยอ่ะแต่ว่าทำถึงรสชาติมันจะมีความแบบเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดตามมานะคะอืม
อืม ใช่ เมนูนี้เท่าไหร่นะแกงเหลืองเท่าไหร่นะคะพี่หนู
อืม เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท
ปลาอร่อยมาก
ปลาอร่อยมากถึงบอกว่าต้องกินปลาด้วย
เอาเอาลองอ่ะให้เธอเลือกแล้วให้เธอเลือก
อ่ะลองนี่ปลาทูกันดีกว่าอยากกินปลาทูอยากลองกิน เพราะว่าเห็นว่าปลาทูที่นี่ตัวใหญ่มาก หมดนะคะ หมดนะคะ นี
อุ้ยแล้วดูเนื้อแบบแน่นๆอ่ะ
่ นี่นะนี่นะช่ำๆไป
อุ้ยขอบคุณค่ะ
แล้วรอบนี้ให้เนื้อด้วย
จริงปกติตักแต่น้ำราดตักแต่น้ำราดให้ค่ะ
ใจร้ายมาก
นี
อ่ะลอง่ชิม
เมื่อกี้คือหั่นลงไปรู้เลยว่าเนื้อแบบแน่น
อืม เนื้อช่ำๆ
อ๋อคืออันนี้คือสามารถกินได้ทั้งก้างเลยนะคะตุ๋นจนนุ่มไปเลยทั้งตัว
อืม มันมีความหวานนิดนึง แล้วก็เขาหอมมากๆตัวเนื้อเนื้อปลาทู
อืม ใช่ เจริญอาหารนะคุณผู้ชมสามารถแบบกินคู่กับข้าวอืม
ใช่ ยิ่งพอกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะยิ่งแบบเข้ากันมากๆอร่อย
นี่ดีกว่าอยากชิมอันนี้เหมือนกันแกงเนื้อ
อ่าเริ่มเลยมะเขือพวงหลายๆเมนูอะเท่าที่ดูก็คือจะมีความแบบว่าจัดจ้านตามสไตล์ของคนใต้อาหารใต้เนาะ
อืม อันนี้เป็นอะไรนะนครศรี
นครศรีธรรมราช
เป็นแกงแบบน้ำขลุกขลิก อุ้ยหอมมาก
กะทิดีมาก
อืม
อร่อยจังเลยอะค่ะพี่หนูอุ้ยชอบอ่ะชอบอันนี้เลยอ่ะเผ็ดกำลังดีเนาะไม่ได้เผ็ดจนเกินไป
อืมใช่ไม่ได้เผ็ดมากนะ
แล้วก็ที่สำคัญกะทิเขาแบบข้นๆหวานมันหอมกำลังดี
ใช่หอมเครื่องแกงอ่ะ
ใช่
อืมอร่อยมาก
อ่ะมากันที่อีกหนึ่งเมนูนะคะ
อันนี้คือเห็ดหอม
เห็ดหอมทอดซีอิ๊วนะคะใส่แปะก๊วยมาด้วย
ทอดซีอิ๊ว บำรุงสุขภาพสุดๆ
ผัดซอสหอยนางรมมาหอมๆมันจะมีความแบบอูมามิเนาะกินกับเห็ดก็คือเข้ากันอย่างดี
อืม ใช่ คุณผู้ชมคะนี่แค่สี่เมนูที่เราเลือกมาแต่ว่าจริงๆในร้านเขาเนี่ยมีให้เลือกเป็นห้าสิบเมนูเลยแล้วก็ผัดเสร็จสดๆใหม่ๆทุกวันนะคะเราสองคนเนี่ยลองแล้วรับรองเลยว่าร้านนี้เนี่ยอร่อยมาก
อืม เยอะมาก อร่อยมาก
ชีพจรลงพุงขอมอบผลิตภัณฑ์มาจิคลีน คลีนสะอาดคราบมันครับหนึบ number one ทั้งพื้นทั้งครัวมาจิคลีนผลิตภัณฑ์สเปรย์ทำความสะอาดห้องครัวแค่ฉีดจบคราบมันหนึบในครัวลดแรงขัดขจัดคราบมันได้หลากหลายพื้นที่ในห้องครัวมาพร้อมกับคู่หูมาจิคลีนผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นถูเพียงหนึ่งรอบจบคราบมันหนึบบนพื้นปรับสูตรขจัดคราบมันเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ พร้อมขจัดฝุ่นพื้นแห้งเร็วไม่ทิ้งรอยเท้า
สำหรับร้านข้าวแกงหรอยแรงนะคะ ตั้งอยู่ใน Food Villa ราชพฤกษ์ล็อกที่ ซี ศูนย์สองหก ค่ะ
ร้านเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนไปถึง หกโมงเย็นเลย สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ อืม แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ร้านต่อไปที่เราจะพาไปเนี่ย คือเดินไปจากตรงนี้อีกแค่นิดเดียวเป็นร้านซาลาเปาอบกรอบสไตล์ฮ่องกง
นิดเดียวถึงเลย ค่ะ
รับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องชอบเหมือนเราสองคนแน่นอนค่ะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมเราก็ต้องบอกนะคะ
อืม
ว่าที่ Food Villa ราชพฤกษ์เนี่ย ของกินเขาเยอะมาก
ถูกต้อง ซึ่งเอาจริงๆเราก็เลือกกันไม่ได้หรอก แต่ว่าเราก็จะมาป้ายยาเป็นร้านๆละกัน ที่แบบหลากหลาย
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมลองตามมาดูได้อืม
เออ แล้วก็อีกร้านหนึ่งนะคะ ที่เราจะแวะกันก็คือร้านเป็นร้านซาลาเปาอบกรอบสไตล์ฮ่องกงนะคะชื่อว่าร้านเต็มเปานี่เองหาร้านง่ายมากๆ
ถูกต้อง ใช่แล้ว ครีมลาวาหมูแดงเผือกพายหมูแดงนั่นเอง
อยากลองทุกเมนูเลยอ่ะ
เราลองเลยทุกเมนู
เออ ขอกินหน่อยค่ะ
อุ้ย
อันไหนคืออะไรนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่เป็นจุดจะเป็นไส้เผือกค่ะพี่
เผือก
ค่ะ
อันนี้
พายหมูแดง
พายหมูแดงซาลาเปาหมูแดงที่มีถ้วยฟอยล์จะเป็นครีมลาวา
อ่า
ครีมลาวา
ครบเลยนี่
เธอจำได้ไหม
จำ จำไม่ได้ จำไม่ได้ <laughs> จำได้ จำได้ ทาดา โอ้
แป้งกรอบที่ถูกต้องเป็นแบบนี้นะ <laughs>
<laughs> ว้าว ชิมไหม
อาชิม อยากชิม
สักคำ
นี่ อุ้ยหอมมาหอมไส้หมูแด่งมากๆ
นี
อ่ะเริ่มชิมเลย
อุ้ยหอมมาก เป็นไง เป็นไง
อร่อย
อืม อืม
คือไส้หมูแดงอ่ะเขาจะหวานหวานนิดนึงคุณผู้ชม ตัวหมูแดงเนี่ยเหมือนเขาผัดมาได้เข้ากันดีกลมกล่อมมาก
อืม คือนึกถึงตอนไปเที่ยวฮ่องกงเลยอ่ะคือตามแบบที่เขาบอกเลยว่ามาจากฮ่องกง
ๆเออ ตามรอยฮ่องกงเหมือนยกฮ่องกงมาอยู่ที่นี่
จริง อร่อยมากๆ คุณผู้ชม แล้วก็เป็นแบบ คือเขาให้เยอะอยู่นะ
ค่ะ
เออ
ขอลองอีกหนึ่งอัน อันนี้เป็นไส้ครีมลาวานะคะ
มันจะปี๊ดออกมาไหมว้าว้ายสวยงาม โอ้ มา น่าทานมากคุณผู้ชมดูความแบบไส้เยิ้มเขาสิ
อุ๊ย
อืม
คือมันจะมีความแบบว่าทำสดใหม่ร้อนๆเลยไง ตัวไส้เขาเนี่ยจะมีความครีมมี่นิดนึงนะคะแล้วก็หวานๆ
อืม
แล้วพอกินกับตัวแป้ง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  พอกินกับตัวแป้งกรอบๆนะเข้ากันมากๆเป็นเมนูของเด็กอ้วนที่ถูกต้อง
อืม คือมันจะมีความแบบ หวานมันอะคุณผู้ชม แล้วก็คือเข้ากันสุดๆ อร่อยจริง
อืม
อืม แล้วก็หอมไข่เค็ม
ใช่ค่ะ
อืมนี่
มากันที่อีกหนึ่งเมนูนะคะ อันนี้เป็น เออเป็นพายไส้หมูแดงใช่
พายหมูแดงอืม
เขาหั่นมาให้แบบเรียบร้อยแล้วแบบร้อนๆเลยอ่ะ
มาเดี๋ยวฉันแบะแบะให้ นี่ ว้าย สวยงาม อุ้ยร้อนๆเลยอ่ะคุณผู้ชม
อุ้ยหอม
ตัง อื
อืมแป้งดีมาก
อืม
เขาจะมีความหนานิดนึงเนาะแป้งไม่ได้บางจนเกินไป
ใช่ แล้วเขาใส่ไส้มาเยอะมากๆค่ะพอกินเข้าไปแล้วมันพอดีกันเลยอ่ะอืม
ค่ะ จริงฉันชอบแป้งพายมากฉันว่ามันหอม
อร่อย สามารถซื้อไปฝากได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คือจัดเป็นเซตแบบนี้ก็ได้ซื้อครบทุกอย่างแล้วก็จะได้อยู่ในหนึ่งกล่องพอดีสวยงาม
ค่ะ แพ็กเกจดูดี
อืม
มากันที่อีกหนึ่งเมนูสุดท้ายของร้านนะคะซาลาเปาอบกรอบไส้เผือก
ชา
ชาดาโอ้
ว้า
เหมือนเขาไม่ห่วงไส้เลยเนาะเขาให้ไส้แบบจัดเต็มมากๆ
ว ไม่ห่วงเลย อืม
คุณผู้ชมเราไม่ได้อยู่ที่ Food Villa ราชพฤกษ์นะเราอยู่ที่ฮ่องกง
อืม อืม
เหมือนอยู่ฮ่องกงเลยจริงๆยังชื่นชมแป้งเขาอยู่แป้งเขาดีมาก
หอมเผือกแล้วก็มีความหวานมันละมุนอ่ะอืมไส้เผือกอร่อยไม่ต้องไปไกลถึงฮ่องกงนะคะเพราะว่าเราสามารถกินซาลาเปาอบกรอบได้เหมือนเราไปเที่ยวฮ่องกงเลยและเราสองคนเนี่ยได้ลองทั้งสี่ไส้เลยบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยอร่อยมาก
ค่ะ อร่อยมาก สำหรับร้านเต็มเปานะคะตั้งอยู่ใน Food Villa ราชพฤกษ์ค่ะล็อกที่ ซี ศูนย์ หนึ่ง เก้า ค่ะ
ร้านเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงตรงนะคะจนไปถึง ห้าโมงเย็นเลยนั่นเองสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์
อืม
ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก สี่ ห้า หก ค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ดูรายการชีพจรลงพุงรับไปเลยส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนกี่สิทธิ์พี่ไข่
ห้าสิบสิทธิ์เท่านั้นนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นสาขาไหน
ค่ะ
ก็สามารถเดินเข้าไปแล้วบอกว่าเราติดตามชีพจรลงพุงแบบนี้ได้เลยไม่มีขั้นต่ำด้วยนะคะจนกว่าสิทธิ์จะหมดนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะแต่คุณผู้ชมค่ะความอร่อยยังไม่หมดเพียงเท่านี้เบรกหน้าจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยต่อที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแคะค่ะ
อืม ถูกต้องเพราะฉะนั้นรอติดตามนะคะเผื่อมีโปรโมชั่นให้คุณผู้ชมสามารถแบบไปคุ้มค่าด้วยกันได้
อ่าอย่าเพิ่งรีบปิดทีวีเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าจ้ะ